สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้หาปลา ตอนนี้หาหอยนะคะ ตอนนี้ มีแต่หอยตัวเบ้อเร่อเลย ตอนกลางคืนมันฟูขึ้นมานะคะนี่ เก็บหอยขาย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ โอ้ย ฟูขึ้นมา เอล็ดอาลาดเลย ตัวใหญ่
เอาแค่เมื่อกี้หน่วยนะ เมื่อวานลงบัว
หาหอยด้วย หาปลาด้วยนะคะ เอ๊ะ เจออะไรเอาหมดเลยตอนนี้ เนี่ย ยอ
เอาแค่บ่หลายดอกมื้อนี้ เอาแค่เต็มกระแยงนี่ก็พอแล้ว
ป๋า ไหนพ่อใหญ่ ฮะ เอาเต็มกระแยง
เต็มกระแยงนี่ก็พอแล้ว
อ๋อ บ่เอาหลายเนาะ
แจ้งสิได้บ่
<laughs> บ่ต้องนอน บ่ต้องนอนเลย ดูระหว่างหอยเล็กกับหอยใหญ่ นี่
เดินวนแถวนี้ก็ยังไม่ไปฮอดไสเลย
เก็บหอยน้อยไว้ เอาหอยใหญ่ไปอย่างเดียว
เอาหอยใหญ่หอยน้อยเอาไปเบิดแหละ หอย คะแนนเป็นหอย
บ่ได้เด้ ต้องเลี้ยงไปต่อเด้ เลี้ยงให้มันใหญ่ พ่อใหญ่จะเก็บหอยก็เก็บบ่หมดเนาะ คุณคือทิ้งแยง
แทนบ่ทัน หน่วยใหญ่เลย
ใหญ่เลย
หน่วยใหญ่เลย บ่น้อยเด้ ไม่เล็กนะคะ หอยไม่เล็กนะคะ เก็บเอา เอาให้หลายที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันแห้ง มันจะเอาเข้ามาหว่าน เอาเข้ามาหว่านแล้วเดี๋ยวย่านหอยได้รับบาดเจ็บ หอยอาจจะได้รับความเจ็บปวด หรือว่าอาจจะมีการตุยเกิดขึ้น
นี่ทุกท่าน นี่ นางเก็บ มาดูทางนี้กัน หอยฟูฟ่อง หอยเป็นเม็ดๆ เลยนี่ หอยฟูเลย คลิปนี้ก็จะพามาเก็บทั้งปลาและหอยเลยตอนนี้
นี่แหละ หอยนี่แหละคือของแท้เลยเธอ
ขายเลย
กว่าปลาด้วยนะ
ขายง่ายกว่าปลาอีกบ่
ขาย 20 20
มีแต่ตัวใหญ่ๆ สะออนเลย
เออ แล้วมันเป็นหอยแบบใหญ่นะ
หอยใหญ่
บางคนซื้อไปเลี้ยงด้วยซ้ำนี่ เป็นพันธุ์ของเราเนี่ย ไปหว่านลงบ่อถุงหนึ่งเหมือนเราซื้อมาจากตลาดตอนนี้นะ นี่แหละ ผลผลิตของการซื้อถุงเดียว แล้วก็กินกันกี่ปีแล้วล่ะนี่ เรื่อยๆ แม่นบ่
เรื่อยๆ
ไม่หมด กินไม่หมดเลย อันนี้เราก็เอาไปปล่อยต่อบางส่วน บางส่วนก็ขาย บางส่วนก็ไปกิน
นี่ไง ผลของการกินกาแฟ ทำเมื่อยมาหลับไม่นอน
นอนไม่ได้ หอยเยอะขนาดนี้
นี่
อยากอาบน้ำจะนอน
หืม เสียงอะไร
หอยร้อง
เหรอ
หอยขมมันร้อง
ไป ฮะ มัน อุ้ย <laughs> หุย พ่อใหญ่นี่ ตดได้ทุกที่
เสียหายนะ
เอ้ย กระเด็นใส่ อือหือ อยู่จุกเดียว ไปละ ไม่ไหวละ รู้สึกว่าหนักละ ถึงเวลาขึ้นละ ไม่สู้แล้วตอนนี้ อุ้ย นี่ คือว่าจะกลับหลายรอบแล้ว แต่พอเดินมาก็เจอแต่แบบเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ หอย สะออนหลาย แต่เก็บไม่หมด ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว มันหนักนะคะ โอ้ ขึ้นก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว ปลาบู แหม ไปแอบอยู่ในตะกร้ารถ เอาไม้ขึ้นซะ มืด ปลาไม้ ไปแล้ว เสียงตอบรับเจี๊ยวจ้าวเลย งมหอยเบิดคืน
เอ้ย อยากเกิดเป็นหอยขมนี่ อยู่ในขี้ตมมันยังมีคนงมออกมา
ไป ไปโทนไป ตอนนี้นะ ขึ้นมาฝั่งแล้วนะคะ นี่ ได้หอยมาครึ่งถังอีกแล้วเนาะ แล้วก็มีแต่ตัวเบ้อเร่อเทิ่มเลยนะ
อยากให้ข้อยแบก
อะไรพ่อใหญ่ มา
ข้อยแบกมาแบบนี้เดินกับขี้ตมอะ
<laughs>
ได้หอยได้ไม่เยอะเลย
ได้หอย
ได้แต่หอย
ฮะ ไปหอย
เดี๋ยวจะดูหอย
โอ้
เกะกะเขี่ยออกไป
คุณอย่าเอาแอบแม่
นี่แหละ ได้แต่หอยนี่แหละผมวันนี้
นี่เด้ นี่ก็หอย
ไม่ใช่ นี่มันอารมณ์มันติดมาก็เลยเก็บมา
ฮะ ไป อ๋อ อันนี้ก็ อย่างนี้
ไม่รู้อะไร
จับบ่ได้เลย
เก็บมา มีหอยด้วยอะไรด้วยนี่ ตอนแรกว่าจะเอาแต่หอยเลย เห็นแล้วก็ เออ เอามา
นี่เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆหอยนั่นแหละ
เอามา ก็เลยเอามา ลองอีกแล้ว
ไป
เอา โอเคค่ะ วันนี้ได้หอยนะคะ
ได้หอย คลิปนี้งมหอยนะครับ เราก็เลยได้พอได้หอย นี่หนึ่งแยง
หนึ่งแยง
แล้วก็ครึ่งถังของคุณปุ้ยนะครับ
ครึ่งถัง
เดี๋ยวเราจะล้างแล้วเดี๋ยวไปแช่เนาะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวไปกิน แกงหอยพี่น้อง
โอเค พรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรยังไง
แช่ก่อน แช่น้ำ
แช่ก่อน
วันสองวันค่อยว่ากัน ให้ออกคายขี้ตมก่อน
โอเค
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว